ฮ่องกง 2025 ไปเที่ยวกันเธอวันนี้ขอรีวิว part แรกเลยขอเป็น part การเดินทางอันนี้เดินทางกับสายการบิน Emirates เธอขึ้นที่สุวรรณภูมิ เป็นสายการบินที่แบบว่าฉันอยากนั่งมานานแล้วสายการบินนี้ แล้วเผอิญเธอ trip.com ได้ราคาดีมากไปกับราคา 5,000 ต้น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 คือ 5,100 200 ประมาณเนี้ย เราจำราคาเป๊ะๆไม่ได้เธอ ที่นั่งกว้างขวางมาก บรรยากาศดี พนักงานแบบว่าบริการดีมากเธอ เป็นสายการบินแขก ก่อนเสิร์ฟอาหารเขาจะมีเมนูมาให้ดูให้เธอรู้ก่อนว่าจะเสิร์ฟอะไรบ้าง อย่างตอนขาไปเราเดินทางวันที่ 11 มกราเธอ เมนูที่ได้คือ ข้าวแกงกะหรี่ไก่ เฮ้ยเธอเป็นรสชาติแบบ นัวนัวๆไม่ได้แบบว่าเข้มมากนะ เธอเป็นรสชาติแบบกลางๆอ่ะเออเธออร่อยสำหรับเรานะ ส่วนขากลับเธอเราบินกลับ5 ทุ่มบรรยากาศไฟก็จะเป็นสลัวสลัวแบบนี้ มีเมนูมาให้เหมือนเดิม อุปกรณ์หน้าจอมีหนังให้ดูมีเกมให้เล่นมีหูฟังมาให้ มีหมอนมาให้มีผ้าห่มมาให้ เฮ้ย ครบ เออ คุ้มแล้วที่เป็น full service อ่ะเธอ เมนูตอนขากลับเป็นเมนูไม่ซ้ำกับตอนขามาเธอดีใจมากทีแรกแอบลุ้นว่าแบบถ้าเป็นแกงกะหรี่ไก่เหมือนกันนี่แบบว่า จุกอยู่นะ เพราะว่ามันเป็น flight แบบว่า5 ทุ่มมาเธอ แต่ได้เป็นแซลมอนนะเธอดีมากเลยอร่อยอ่ะเธอแนะนำเลยบ๊ายบาย